สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับคลิปนี้ โซล่าบ๊อกซ์4 Smart Tech นะครับ EP ที่ 5 ก็จะมาพูดถึงในส่วนของความคุ้มทุนนะครับอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับเวลาเสียแล้วถ้าซ่อมบำรุงมีค่าซ่อมเบื้องต้นเท่าไหร่ นะครับแล้วก็การใช้งานแบบไหนพื้นที่แบบไหนนะครับบ้านที่ใช้ไฟแบบไหนไปดูกันครับ ตามที่ทราบแล้วก็ดู EP ก่อนๆมาแล้วนะครับตู้โซล่าบ๊อก off grid นะครับชุดนี้ขนาด 3.5 กิโลวัตต์นะครับแบตเตอรี่ลิเธียมครับผม 25.6 โวลต์ที่ 270 แอมป์นะฮะอินเวอร์เตอร์เนี่ยก็ 3,500 วัตต์ MPPT นะครับหรือว่า charger นี่ 60 แอมป์นะครับแบตเตอรี่อยู่ในนี้อินเวอร์เตอร์อยู่ในนี้ charger อยู่ในนี้แล้วก็มีจอแสดงผลมิเตอร์การกินไฟกระแสไฟต่างๆนะครับแล้วก็ชิโน timer เบรกเกอร์แบตเตอรี่ surge protection กันฟ้านะครับเบรกเกอร์แผงโซลาร์เซลล์ตู้นี้นี่ ราคา 59,000 บาทนะครับสั่งตู้นี้จะได้สาย PV มาให้อีก 10 เมตรนะครับแล้วก็ MC4 สำหรับขนานแผงใช้แผงได้ 6-8 แผงนะครับแผงที่ผมแนะนำให้ใช้ก็คือแผง 400 วัตต์ไปเลยนะครับ 6-8 แผงและการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยแอร์ 19,000 BTU ถึง 12,000 BTU แบบอินเวอร์เตอร์นะครับแนะนำแบบอินเวอร์เตอร์ได้ 1 ตัวการเปิดได้ทั้งกลางวันและกลางคืนตู้เย็น 1 ตัวนะครับตู้เย็น 5-7 คิวนะครับจะถ้าได้อินเวอร์เตอร์ก็แนะนำแบบอินเวอร์เตอร์เหมือนกันนะครับพัดลมหลอดไฟ เครื่องซักผ้านะครับหม้อหุงข้าวกาต้มน้ำร้อนนะครับแล้วก็เตารีดก็ได้ รวมไปถึงเตาย่างที่ผมเคยรีวิวให้ดูนะครับก็ได้เหมือนกัน นะครับตู้นี้เราบริหารจัดการเอาเนื่องจากมันเป็นตู้ off grid ตู้ off grid คือตู้ที่ผลิตไฟเองแล้วก็แปลงไฟเองนะครับ ให้เราออกมาใช้นะครับไม่ได้มีการขนานไฟกับการไฟฟ้าไม่ใช่ on grid นะครับระบบ on grid คือระบบที่ต้องขนานไฟขอขนานไฟกับการไฟฟ้านะครับระบบนั้นไม่มีแบตเตอรี่นะครับถ้าไฟดับชุด on grid ก็ทำงานไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ระบบ off grid นะครับไม่เกี่ยวกับการไฟฟ้าไม่มีการขอขนานไฟกับการไฟฟ้าแต่อย่างใดนะคือในตู้เขาผลิตไฟเก็บในนี้แล้วก็แปลงไฟในนี้เลยออกมาเป็น220 โวลต์นะครับตู้นี้ตัดที่ 23 โวลต์นะฮะแต่ผมใช้งานดูจริงๆแล้วตัดที่ 23 ประมาณ 23.3 มันก็ตัดแล้วถ้ามันตัดคือเราก็ใช้ไฟไม่ได้เลยนะครับเป็นการบริหารจัดการเอาตอนนี้ผมเปิดแอร์อยู่ 25 องศาครับผมนะครับ25 องศาก็คือเปิดมาประมาณ 20 นาทีแล้วตอนนี้ 25 องศากินไฟช่วงต้นนี่ 400 กว่าวัตต์นะครับเพราะฉะนั้นแอร์ของผมเนี่ย 12,300 BTU มันกินไฟจริงๆไปได้ถึง1,000 กว่าวัตต์นะครับกินขนาดนั้นก็คือเราทำใช้อุณหภูมิที่ 24 องศาลงมานะครับยิ่งเย็นมากมันก็ยิ่งกินไฟมากและถ้าอุณหภูมิข้างนอกกลางวันมันร้อนมากถ้าเราเปิดกลางวันมันก็จะกินไฟมากนะครับแต่ตัวนี้กินไฟแค่ 400 กว่าวัตต์ 460 450 นะครับ400 ประมาณ 460 คือเปิดที่ 25 องศาแน่นอนครับ 25 องศามันก็เย็นแล้วแอร์ทุกวันนี้เป็นแอร์แบบอินเวอร์เตอร์แล้วเนี่ยมันมีการโหมดทั้งโหมดประหยัดพลังงานทั้งการกินไฟที่น้อยลงเพราะฉะนั้นทำให้แอร์แบบอินเวอร์เตอร์เหมาะแก่ระบบโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือที่เราเลือกมาใช้กับตู้นี้มันก็ควรที่จะมีโหมดประหยัดพลังงานหรือกินไฟที่ไม่มากนะฮะตู้นี้ มันคืนทุนไหมมีFC หลายท่านถามมานะครับระบบ off grid นะครับจะไม่คืนทุนครับผมเพราะฉะนั้นตู้นี้ถ้าเอาไปเพื่อลดค่าไฟทั้งบ้านโดยตรงเลยเนี่ยไม่เหมาะนะฮะแต่ ตู้นี้จะเหมาะแก่สถานที่ไม่มีไฟถึงอันดับแรกเลยนะครับถ้าไม่มีไฟถึงโอเคต้องการใช้พัดลมหลอดไฟจนถึงแอร์สักหนึ่งตัวอยู่บ้านสวนโอเคตัวนี้ตอบโจทย์นะครับถ้าเราติดตั้งเองไม่ได้ติดตั้งระบบเองไม่ได้เราต้องการแบบชุดสำเร็จเลยตัวนี้ตอบโจทย์นะครับชุดแอร์ 9,000 10,000 2 BTU สัก1ตัวนะครับไปอยู่บ้านสวนตัวนี้ได้นะครับปั๊มอัตโนมัติใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่เมื่อใดก็ตามที่เราใช้เครื่องไม้เครื่องมือเยอะขึ้นเนี่ยมันก็ดึงไฟมากขึ้นเพราะฉะนั้นชั่วโมงการใช้แอร์เรามันก็จะลดลงไปด้วยอันนี้เป็นปกติไม่เหมาะแก่การเอาไปลดค่าไฟนะครับในบ้านเพราะมันเป็นตู้ off grid นะครับ1นะฮะเหมาะกับสถานที่ไม่มีไฟฟ้าถึงนะครับ2ถ้าจะเอาไปใช้ในบ้านมันเหมาะแก่การเอาไป ทดแทนหรือ บ้านใครที่ไฟดับไฟตกบ่อยนะครับแล้วก็เราทำงานเกี่ยวกับต้องใช้ไฟตลอดอย่างเช่นงานในคอมพิวเตอร์ต้อง run คอมไว้ตลอดนะครับ เช่นธุรกิจเทรดต่างๆพวกเทรดน้ำมันเทรดทองคำพวกเนี้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเคยมีลูกค้าปรึกสอบถามมา ถ้าไฟดับแล้วมีปัญหานะครับตัว บางทีไฟดับเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยตัวสำรองไฟของคอมพิวเตอร์มันก็ไม่พอแล้วนะครับตัวนี้ถ้าไฟตกหรือไฟดับบ่อย เอาตู้โซล่าบ๊อกซ์ไปแยกโหลดใช้ได้นะครับกรณีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่เกินนี้เราต้องการ run งานเราตลอดนะครับแล้วก็ไฟมันตกบ่อยอย่างเงี้ยเอาตัวเนี้ย ไปตอบโจทย์ได้นะครับและมันลดค่าไฟได้ชั่วขณะหนึ่งนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่มันมีอายุการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆเวลาเสียแล้วก็มันต้องส่งซ่อมนะครับต้องซ่อมได้นะครับไม่ใช่ว่าซ่อมไม่ได้นะครับหนึ่งเอาไปลดค่าไฟทั้งหลังไม่ได้นะฮะถ้าบ้านที่มีไฟถึงมีไฟหลวงถึงอยู่แล้วนะครับถ้าไฟไม่ได้ตกหรือค่าไฟไม่ได้แพงมากนะครับ คือตู้นี้ไม่ตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับเอาไปช่วยในเรื่องไฟตกบ่อยนะครับไฟดับบ่อยนะครับต้องการให้งานธุรกิจเราเดินไปต่อนะฮะตัวนี้ตอบโจทย์อันที่2นะครับโจทย์อันที่1คือไฟไม่ถึงใช้ได้นะครับโจทย์อันที่2คือไฟถึงแต่ไฟตกไฟดับบ่อยอันนี้ก็ใช้ได้นะครับไม่เหมาะแก่การเอาไปลดค่าไฟทั้งหลังอันนี้ก็คงจะชัดเจนมา2ข้อแล้วนะครับเป็นข้อในการตัดสินใจข้อที่3สำคัญเลยนะครับตัวนี้ทั้งตู้ชุดนี้มันใช้งานได้กี่ปีนะครับการใช้งานเนื่องจากอุปกรณ์ในตู้มันมีหลายตัวหลักๆ3ตัวอินเวอร์เตอร์ฝั่งนี้ charger นะครับแบตเตอรี่ด้านล่างนะฮะตัวนี้ผมเปิดฝาได้นะครับเปิดฝาเพื่อเราถอดอุปกรณ์ด้านบนอินเวอร์เตอร์และ charger ส่งไปซ่อมได้นะครับแต่แบตเตอรี่ต้องส่งกลับไปให้โรงงานอย่างเดียวนะครับ อันดับแรกเลยที่เราเป็นห่วงกันแล้วก็ราคาแพงมากนะครับคือตัวแบตเตอรี่นั่นเองนะครับตัวแบตเตอรี่นี่ถ้าใช้งานปกตินะครับเราไม่ได้ใช้งานหนักเกินนะครับแต่จริงๆแล้วตู้นี้มันมี safety ไว้หมดครับทั้งตัดในส่วนของแบตเตอรี่ไม่ได้ให้รักษาแบตเตอรี่ 23 โวลต์กว่านี้ก็ 70 ก็ 80% แล้วดึงมานะฮะแน่นอนว่าลิเธียมฟอสเฟตมันดึงได้ 100% ก็จริงแต่ว่างานโซลาร์เซลล์งานติดตั้งระบบเนี่ยอย่างผมติดตั้งให้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นลิเธียม NMC ก็ตามเราไม่ได้ดึงหมดขนาดนั้นนะฮะเพื่อให้ประสิทธิภาพของมันเนี่ยอายุใกล้เคียงตามสเปคมากที่สุดนะฮะ ตัวนี้ถ้าแบตเตอรี่ถ้าใช้แบบดีๆนะครับได้ 3-5 ปีนะครับใช้ดีๆก็ถึง 5 ปีไม่แน่ก็อาจจะได้มากกว่านั้นอันนี้ผมตอบไม่ได้เราเอาข้อมูลจากโรงงานนะครับอายุมันก็คือประมาณ 3-5 ปีเราคิดไว้ประมาณนี้การเปลี่ยนแบตเตอรี่ครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้แบตเตอรี่270 mAh เนี่ยราคาตอนนี้ใน 20,000 กว่าบาทนะครับราคาของตัวแบตเตอรี่ของเฉพาะตู้นี้นะไอ้ลิเธียมร้านอื่นอะไรในผมไม่แน่ใจนะครับแต่สำหรับตู้นี้นะครับตอนนี้ 20,000 กว่าบาทแล้วก็ถ้ามันเสื่อมณตอนนั้นอันนี้ยังไม่แน่ใจเพราะต้องดูราคาณตอนนั้นด้วยนะครับผมเองก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นจะลงนะครับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่คืนทุนแล้วเราใช้ไปอย่างเช่นได้ตั้ง5 ปี แบตเตอรี่เสื่อมต้องไปเปลี่ยนแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับงบในส่วนของแบตเตอรี่เพื่อที่เราจะได้ใช้ไฟต่อไปในเคสของสถานที่ไม่มีไฟถึงในตัวแบตเตอรี่แล้วนะ 3-5 ปีต่อไปข้างบนจะเป็นอินเวอร์เตอร์แล้วก็ charger นะครับจริงๆ charger เนี่ยงานติดตั้งถ้าไม่มีจิ้งจกเข้าถ้าไม่มีแมลงเข้าไป รบกวนข้างในนะครับจิ้งจกเป็นตัว อันตรายสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับเขาระบายความร้อนได้ดีไม่มีจิ้งจกเข้าไปกวนเนี่ย เขาใช้ได้จนเราเปลี่ยนระบบเลยนะครับ ไอ charger เนี่ยมากกว่า 5 ปี แล้วก็ในตู้เนี่ยมันมีดูดอากาศระบายอากาศออกอย่างใหญ่อยู่แล้วนะครับก็คือข้างในนี้โล่งมากแล้วก็มีพัดลมเป่าเข้าแล้วก็ดูดออกอย่างละตัวนะครับแล้วก็ ผมให้ทางโรงงานเนี่ยเขาเพิ่มตัวตะแกรงกันจิ้งจกไปให้อย่างพิเศษด้วยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราติดตั้งงานมีประสบการณ์ถ้าจิ้งจกมันเข้าไปได้มันจะเป็นความเสี่ยงไปเลยของอุปกรณ์นะครับมันจะเสียได้ง่ายๆเลยนะครับพวกอย่างเช่นโดยเฉพาะตัว charger นะฮะ อันนี้ก็คือเพิ่มตะแกรง TT นะครับไม่ให้จิ้งจกมันเข้าได้ไปด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้อายุมากกว่า 5 ปีอินเวอร์เตอร์ไอ charger นะครับอินเวอร์เตอร์ก็เช่นกันนะครับถ้าใช้ไฟไม่หนักเกินเพราะว่าในตู้มี safety ตามที่บอกอยู่แล้วใช้ไฟ ขนาด 3,500 วัตต์ก็จริงอินเวอร์เตอร์แต่ว่าการใช้จริงๆไม่ได้ถึงนั้นนะครับเพื่อที่ให้ อินเวอร์เตอร์มันทำงานได้ไม่หนักนะครับอายุการใช้งานมันก็จะได้ตามสเปคมันนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ถึง 5 ปีล่ะใช้ไปแล้วมีปัญหา 3 ปีอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นเคสที่มีปัญหาไม่มากนะครับซ่อมก็คือราคาไม่ถึงพันนะครับราคาหลักร้อยนะครับอันนี้โรงงานแจ้งมาเพราะฉะนั้นข้อมูลพวกนี้ขอมาให้นะครับเราต้องมีข้อมูลพวกนี้จะได้ตัดสินใจถูกจะได้เข้าใจแนวของการใช้โซลาร์เซลล์นะครับคือ off grid นะฮะอินเวอร์เตอร์นะครับกับ charger ประมาณ 5 ปีนะคิดไปประมาณนั้นนะฮะเสียส่งซ่อมได้ถ้าเคสเสียหนักๆก็ค่าใช้จ่ายประมาณ 1,000 ถึง 2,000 ในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับเราก็ใช้งานได้ต่อส่วนการส่งซ่อมไม่ได้ส่งซ่อมทางตู้เราถอดฝาตรงนี้ออกเราก็ถอดเฉพาะอินเวอร์เตอร์ทาง engineer จะโทรมาบอกเราว่า ถอดจุดไหนจุดไหนบ้างนะครับ charger ก็เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นเคสแบตเตอรี่คือต้องส่งกลับทั้งตู้นี้นะครับน้ำหนักมันเนี่ย90 โลหนักมากๆนะครับวันที่เขามาส่งเนี่ยโอเคได้แต่ว่าคิดถึงตอนเราส่งกลับเนี่ยนะฮะอันนี้ก็พิจารณาดูเอานะฮะโอเคครับผม เรื่องการใช้งานเนี่ยแอร์เนี่ยผมเปิด ผมทดสอบเนี่ยผมไม่มีตู้เย็นแต่แน่นอนว่าตู้เย็นมันใช้ได้อยู่แล้วตู้เย็นเราคิดไว้วันละ 1,000 วัตต์ถ้าใครจะคำนวณใช้โซล่าเซลล์เอาไว้ให้ตู้เย็น 1,000 วัตต์นะครับหม้อหุงข้าวก็700 วัตต์นะครับ หุงข้าวได้2มื้อนะครับ700 วัตต์แน่นอนว่าเราหุงข้าวแค่20 นาทีก็หารครึ่งหนึ่งครั้งหนึ่งก็ 300-400 วัตต์2ครั้งก็ 700-800 วัตต์นะครับกาต้มน้ำร้อนก็เท่ากัน 600-700 วัตต์ นะครับเราคำนวณแบบนี้นะครับแต่ถ้าแอร์เนี่ย แอร์ถ้าเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์แน่นอนดูมันกินไฟนะครับ400-500 วัตต์25 องศาในช่วงกลางวันยิ่งในช่วงกลางคืนที่ผมทำคลิปรีวิวให้ดูเนี่ยผมเปิด 26 องศาเลยเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการความเย็นมากเพียงแต่ว่าให้เย็นนอนสบายๆเย็นกว่าข้างนอกอ่ะ มันกินไฟ100 กว่าวัตต์นะครับเพราะฉะนั้น100 กว่าวัตต์เนี่ยผมเปิดได้ทั้งคืนครับแอร์เนี่ยเราก็เปิดมาทั้งคืนนะครับกลางวันก็สัก4ชั่วโมงได้ครับถ้า25 องศานะฮะแต่ใช้เต็มกำลังไปเลยครับผมแผงเนี่ยใช้8แผงไปเลยนะครับเริ่มต้นที่6แผงก็ได้แล้วค่อยเพิ่มไปและฟังก์ชันต่อไปของตู้ตัวนี้ตามที่ผมบอกก็คือมันเพิ่มแบตเตอรี่ได้นะครับแบตเตอรี่ของ Smart Tech เท่านั้นนะครับอยู่ในช่วงไลน์ผลิตอยู่กำลังผลิตอยู่นะครับแต่สั่งตอนนี้ก็คือสั่งอะแดปเตอร์สำหรับเพิ่มแบตเตอรี่ไว้พร้อมเลยนะครับโดยปกติแล้วมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม500นะฮะถ้าสั่งกับบ้านหลังน้อยเองมันจะเป็นราคาโปรอยู่ที่ 56,000 ตามที่แจ้งไปนะครับตอนนี้ถ้าใครตัดสินใจอยู่นะฮะกำลังลองอยู่นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ แอร์1ตัวตู้เย็นพัดลมหลอดไฟเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวนะครับเครื่องมือช่างก็ได้พวกลูกหมูนะฮะตัวนี้อินเวอร์เตอร์ลืมบอกไปเป็น switching แต่ค่อนข้างที่จะแข็งนะฮะไม่ใช่หม้อแปลงเทอรอยนะครับจะมีรุ่นหม้อแปลงเทอรอย ขึ้นมาอีกแต่เป็น5กิโลวัตต์นะครับตัวนั้นอยู่ในช่วงการทดสอบอยู่นะครับ5กิโลวัตต์ใช้ได้10กว่าแผงนะครับเป็นตู้แบบนี้เหมือนกันแต่ใหญ่กว่านี้นะฮะอินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงเลย นะครับโอเคครับผมเสียก็ส่งซ่อมนะครับประกอบในไทยนะครับประกอบแบตเตอรี่มาประกอบในไทยตู้เนี่ยขึ้นในไทยหมดนะฮะอยู่โรงงานอยู่ในไทยอยู่แล้วนะครับส่วนใครที่แบบเรียนรู้การต่อโซลาร์เซลล์กับช่องบ้านหลังน้อยเนี่ย ถ้าท่านเรียนรู้แล้วทำตามได้ตัวนั้นคือระบบคุณภาพเลยที่ผมพาต่อระบบที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเรียนรู้แล้วต่อได้ก็สามารถติดตั้งชุดโซลาร์เซลล์สำหรับใช้งานแอร์ได้ด้วยตัวเองนะครับตัวนั้นก็จะลดต้นทุน ไปได้เยอะเพราะว่าเรามีความรู้เราใช้ความรู้มาในการประกอบงานใช้เราเองเพราะฉะนั้นการศึกษางานโซลาร์เซลล์เนี่ยถ้าศึกษาเพื่อที่จะเอามาติดตั้งเนี่ยผมว่ามันเกิดประโยชน์มากๆเลยนะครับสามารถที่จะติดตั้งใช้งานเองได้รวมทั้งทีมช่างนะครับที่เคยมาปรึกษาแล้วเอาไปติดตั้งให้ลูกค้าต่อนะครับปัจจุบันก็ คลิปที่ผมทำก็คือเป็นคลิปอุปกรณ์สมัยปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีใช้แบตเตอรี่ลิเธียม charger ก็เป็น MPPT เลยนะครับตัวนั้นถ้าเรียนรู้แล้วเข้าใจแล้วติดตั้งเองใช้แล้วผมคิดว่าก็สามารถที่จะติดตั้งใช้แอร์ได้นะฮะแอร์ได้ส่วนใครที่แบบต้องการแบบสำเร็จไปเลยนะครับไม่ได้ไปยุ่งเรื่องไฟมากนะครับ ให้ไปบริการติดตั้งให้มีบริการหลังการขายนะครับก็เอาตู้แบบนี้ก็ได้นะฮะระบบของบ้านหลังน้อยเนี่ย ไม่ได้มีใช้แค่ตู้นี้อย่างเดียวนะครับจะมีชุดติดตั้งตามที่เห็นมาคือแยกอุปกรณ์ก็มีเป็นลิเธียม NMC อินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงเชอรอยนะครับตามที่ผ่านมาใช้ตั้งแต่พัดลมจนถึงแอร์เหมือนกันนะครับก็คือมีหลายระบบนะฮะใครสนใจนะฮะก็สอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับอยากให้มาปรึกษาก่อนนะครับไม่ใช่ หม้อหุงข้าวที่เราจะไปซื้อแล้วเสียบหุงข้าวได้เลยนะครับโซลาร์เซลล์ ถ้าผู้ใช้งานมีความเข้าใจด้วยเนี่ยระบบเนี่ยมันจะดีมากๆเลยนะครับมันต้องมีความเข้าใจในระบบเบื้องต้นก่อนนะฮะแล้วก็เบื้องต้นตู้นี้เป็น off grid นะครับไม่ใช่ on grid นะครับไม่ได้เอาไปขนานการไฟฟ้าได้นะครับโอเคครับผมนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อข้อมูลของใครที่กำลังตัดสินใจตัวนี้อยู่ก็เอาไปพิจารณาดูนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ